สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาดูงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ ตัวสีเงินรุ่น 600 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น ของลูกค้าเก่าที่เคยส่งมาซ่อมนะครับ เอากลับไปใช้งาน แล้ว มัน ใช้ได้สักระยะหนึ่งมันก็มีปัญหา แต่ทีนี้ลูกค้า ส่งไปซ่อม จากข้อมูลที่ได้คุยกับลูกค้านะครับ ส่งไปซ่อมกับ ร้าน ค้าที่อยู่ใน Lazada นะครับ ก็คือลูกค้าได้ซื้อของจากร้านนี้แล้วประมาณว่าทางร้านเนี่ยเขาก็เป็นร้านซ่อมรับซ่อมด้วยก็เลยส่งไป นะครับ ทางร้านประเมินราคา ค่าซ่อม ค่อนข้างสูง ลูกค้าก็เลยไม่ซ่อมก็เลยติดต่อส่ง มาให้ผมซ่อมอีกรอบนึงนะครับ ทีนี้นะครับของมาถึงแล้วไม่ค่อยน่าดูชมเลย เพราะว่ามันเสียหายจากการขนส่งนะครับ คือแพ็คไม่ดี อันนี้เป็นกล่องที่ส่งมานะครับ นี่นะฮะขาดทะลุ คือแพ็คไม่ดีนะครับ ระบบกันกระแทกไม่ดี ก็ลองดูนะฮะ นี่นะครับเบี้ยวเลย นะครับ แล้วก็มุมนี้ก็ เบี้ยวนะครับ แล้วก็ ทางฝั่งนี้ก็โดนกระแทกนะฮะ นะครับ ฝั่งนี้ก็เบี้ยวนะครับ เสียหายจากการขนส่งนะครับ ก็อย่างที่ผม แนะนำไปในหลายคลิปว่า แพ็คของส่งมาซ่อมให้แพ็คแน่นหนาหน่อยนึง ขนส่ง โยนสินค้า ทุกขนส่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าพัสดุมันเยอะเวลาเขาคัดแยกเนี่ยเขาจะมัวมาหยิบวางหยิบวางเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับเขาก็จับได้โยนจับได้โยนนะครับ เพราะฉะนั้นเราแพ็คไม่ดีเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเราแพ็คให้แน่นหนาหน่อยนึงนะฮะอย่างตัวเนี้ยเสียหาย แต่ทีเนี้ยนะครับ ข้อมูลจากลูกค้าบอกว่าเครื่องเปิดไม่ติดหรือว่ายังไงนี่แหละ แต่ ผมเช็ค Input แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่าเครื่องตัวเนี้ยมันผ่านร้านค้า ที่ Lazada มาแล้วนะฮะ ร้านที่ลูกค้าก็ส่งไปซ่อมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าใจว่า Input มันน่าจะช็อตแต่ว่าเนี่ยวัดแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เหมือนกับว่าขั้วบวกลบเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมต่ออยู่กับอะไรเลยนะฮะจริงๆแล้วถ้ามันช็อตเนี่ยวัดมันมิเตอร์มันจะต้องขึ้นยันนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ช็อตเนี่ยเราวัดเนี่ยมันต้องมีค่าความต้านทานบ้างนะครับ ก็คือ จิ้มเข้าไปเนี่ยเข็มมิเตอร์มันต้องมีขยับบ้าง แต่ตอนเนี้ยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่รู้ว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองจิ้มฟิวส์ดูก่อน แล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันฟิวส์มันขาดหรือเปล่า ถ้าฟิวส์ขาดก็อาจจะเป็นไปได้ เนี่ยฟิวส์ก็ไม่หรือว่าจะเป็นที่ฟิวส์ขาด อาจจะเป็นที่ฟิวส์ขาดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวต้องเช็คดูอีกทีแล้วกันตอนนี้มันเช็คมือเดียวไม่สะดวกอ่ะเห็นว่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมรื้อถอดตัวเครื่องออกมาก่อนนะครับเปิดฝาออกมาดูก่อน ครับก็ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็ค นะครับพบว่ามันมี MOSFET ทางฝั่ง converter ช็อตอยู่1ตัวนะครับ อันนี้เช็คโดยคร่าวๆนะฮะยังไม่ได้เช็คอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ ตัวฟิวส์นะฮะฟิวส์มันขาดนะครับ ฟิวส์ตรงเนี้ย จริงๆมันมี2ตัวนะฮะตัวละ30แอมป์ นะครับจริงๆแล้วมันไม่น่าจะขาด ถ้าเอากันจริงๆแล้วนะครับฟิวส์30แอมป์เนี่ย อันนี้เป็น20แอมป์นะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเราใช้ โดยส่วนใหญ่แล้ว grid 600 วัตต์เนี่ยใช้ได้ ไม่เกิน2แผงนะครับซึ่งแผงโซลาร์เซลล์2แผงเนี่ยมีกระแสของแผงเนี่ยไม่เกิน20แอมป์นะครับไม่เกิน20แอมป์เพราะนั้นฟิวส์2ตัวเนี่ยตัวละ30แอมป์หรือตัวละ20แอมป์เนี่ย มันรับกระแสได้ถึง40แอมป์ถึงแม้ว่า converter จะช็อตฟิวส์ก็ ไม่ขาดแน่นอนนะครับยังไงก็ไม่ขาด เพราะกระแส peak ของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันไม่เกินพิกัด กระแสที่ฟิวส์รับได้แต่ทีนี้กรณีฟิวส์ขาดเนี่ยนะครับ ผม คาดเดาว่า น่าจะนำไปต่อกับแบตเตอรี่หรือ power supply ที่มีกระแสสูงนะครับ นำไปต่อกับแบตเตอรี่หรือ power supply ที่มีกระแสสูงๆนะครับ converter มันช็อตอยู่นะฮะ กระแสมันก็จะไหลผ่านฟิวส์นะครับเกินสเปคของฟิวส์นะฮะก็คือฟิวส์2ตัวเนี่ยถ้าสมมติว่าตัวละ20แอมป์ก็ขนานอยู่ก็40แอมป์ก็คือกระแสไหลเกิน40แอมป์ฟิวส์เลยขาดนะครับ อันนี้คาดเดานะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ น่าจะนำไปต่อกับ แบตเตอรี่หรือต่อกับ power supply ที่กระแสมันเกิน40แอมป์ฟิวส์เลยขาดและทีนี้ ผมก็ไม่ทราบนะฮะว่า เจ้าของเครื่องทดลองต่อหรือว่า ไอ้ร้านที่มัน รับไปตอนแรกเนี่ยนะครับรับเครื่องไปตอนแรกเนี่ยไปทดลองนะครับเลยทำให้ฟิวส์ขาดนะฮะอันนี้ฟิวส์2ตัว2ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะตัวนี้มีว่าไม่รู้ มีนะครับ เนี่ยฟิวส์ตัวละ20แอมป์นะครับขาดทั้ง2ตัวเลยไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าต่อกับแผงเป็นไปไม่ได้เลยแหละนะครับโอกาสที่จะเป็นไปได้นี่ ไม่มีเลยแหละ ถ้าแค่2แผงเนี่ยฟิวส์ไม่มีโอกาสที่จะขาดเลยนะครับนอกจากแบตเตอรี่เท่านั้นนะฮะ power supply ยังไม่ขาดเลยครับเพราะว่าฟิวส์40แอมป์แต่ต่อ power supply อาจจะตัดนะครับเพราะว่ามันช็อต เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วลองเช็คดูด้วยว่ามีอะไรตัวอื่นเสียอีกหรือเปล่าแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า มันงานมันเพิ่มนะครับก็คือจะต้องเนี่ย ถอดไอ้แผงเนี่ยฝาประกบ ด้านเนี้ยนะครับ ออกมาเพื่อเอาไปทุบเอาไปดัดให้มันคืนรูปนะครับ เพราะว่าการแพ็คสินค้าไม่ดีทำให้เกิดความเสียหายเมื่อเกิดความเสียหายแบบนี้มันก็เพิ่มงานให้ผมนะครับแทนที่ว่า งานผมส่งมาซ่อม จะซ่อมแค่จุดที่เสียก็ต้องมาซ่อมจุดที่เสียหายจากขนส่งด้วยนะครับรวมถึงไอ้ตัวนี้ด้วยอันนี้ต้องเอาไปทุบ กลับคืนสภาพ นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปลี่ยน MOSFET แล้วเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ไปทุบ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มันเปลี่ยน MOSFET แล้วกลับมาใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ผมได้เปลี่ยน MOSFET ทางฝั่ง converter แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ทดสอบ run เบื้องต้นดูหน่อยนึงนะครับว่า จะ run ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจ่ายไฟเข้าตัวที่ตัวกริดไทดูก่อนว่ายังมีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่านะครับก็จ่ายไฟที่ 42 โวลต์นะครับ นี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะฮะกระแสที่ power supply เป็น 0 แอมป์นะครับแสดงว่าไม่มีอะไรช็อตนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ดูหน่อยว่าเครื่องเปิดติดหรือเปล่า โอเค ตัวเครื่องเปิดติดนะครับ งั้นก็เดี๋ยวจ่ายไฟ AC เพื่อทดสอบรันดูว่าจะรันได้หรือเปล่า เสียบลำบากเลยมือเดียว โอเคได้หรือเปล่าหลวมๆ ตอนนี้จ่ายไฟ AC เข้ามาแล้วนะครับลองรันเครื่องดู ครับ โอเคตัวเครื่องเริ่มรันนะครับ มีการดึงกระแสทาง DC นะฮะแต่วัตต์ไม่ออกนะครับเดี๋ยวปิดก่อน โอ้โห MOSFET ทางฝั่ง converter ร้อนจีเลยครับ คือ มีการดึงกระแสทาง DC แต่ ทาง AC ไม่มีวัตต์ออกนะครับแล้วก็ MOSFET ร้อนมากนะฮะ ร้อนจีเลยนะฮะแป๊บเดียว ก็แสดงว่าทางฝั่งเนี้ยนะครับ ทางฝั่ง AC เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ทางฝั่ง AC คือทางฝั่ง AC ไม่ช็อตนะฮะMOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ไม่ช็อต แต่ว่าตอนนี้มัน run ได้แล้วนะครับดึงกระแสทางฝั่ง DC ด้วยแต่ว่าไม่ผลิตไฟก็แสดงว่า ทางฝั่งหลังจากหม้อแปลงเนี่ยคือทางฝั่ง high volt นะครับตรงนี้จะเป็น high volt นะฮะ เดี๋ยวผม off เบรกเกอร์ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปจับโดนมันช็อตเอานะครับทางฝั่ง high volt ก็คือจะมีไดโอด high volt นะฮะทั้งหมด5ตัว นะครับ เนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาอยู่อาจจะมีไดโอดช็อตอยู่ นะครับคิดว่านะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับเช็คดูอีกทีนึงว่ามันมีไดโอดช็อตอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันมีปัญหาอะไรหรือว่าแกนโช้คตัวนี้ช็อตหรือเปล่านะครับ เพราะกริดไท run ได้แต่ว่า ทาง AC ไม่ผลิตไม่มีวัตต์ออกนะครับไม่ผลิตวัตต์ออก ก็ เดี๋ยวผมทำการตรวจเช็คนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีปัญหาที่จุดไหนอีกนะครับ ครับ ก็ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ ไดโอดทั้ง5ตัวนะครับตรวจวัด มันไม่ช็อตนะครับแต่วัดแล้วมัน คือวัดแล้วมันแปลกๆนะครับ มาวัดที่จุด output นะฮะ high volt นะครับตรงนี้ คือที่ capacitor ตัวเนี้ยนะครับมันช็อตถึงกันเป็น0โอห์มนะครับก็เลยถอดตัว capa ออกมาวัดดู พอถอด capa ออกมาวัดข้างนอกเนี่ย capa มันไม่ช็อตนะครับแต่จุดที่ตรงเนี้ยมันช็อตเป็น0โอห์มนะครับ ก็เลยแปลกใจก็เลยลองไล่ดูนะฮะมาเจอตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับตรงจุดนี้จุดจ้ำตรงนี้นะครับ จุดจ้ำ110โวลต์กับ220โวลต์ซึ่ง โดยปกตินะครับสำหรับกริดตัวเนี้ยมันออก ถูกออกแบบมาให้ใช้กับไฟ220โวลต์มันจะต้องจ้ำตรง220โวลต์อย่างเดียวจุด110 2จุดนี้ จะต้องไม่จ้ำนะครับ โดยปกติเลยนะฮะ แต่ ตอนนี้นะครับตะกั่วมันถูกจ้ำ3จุดเลยนะฮะเป็นไปได้ยังไง นะครับ เพราะว่าเดิมๆมามันต้องไม่จ้ำแสดงว่ากริดไทตัวนี้โดนวางยา อย่างแน่นอนนะฮะโดนวางยาอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับ จำได้ยังไงเพราะเดิมๆมันต้องไม่จำเดิมๆมันต้องจำจุด220อย่างเดียวนะครับทีนี้ลูกค้าก็ส่งก็บอกก็ส่งไปซ่อมกับร้านที่ Lazada มาแล้วนะฮะแล้ว ร้านตีราคาค่อนข้างสูงราคาซ่อมนะครับ ลูกค้าก็เลยไม่ซ่อมนะฮะไม่ซ่อมให้ร้านส่งกลับมาแล้วส่งมาซ่อมกับผมนะฮะ ซึ่ง ร้านใน Lazada จะเป็นคนวางยาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบ หรือว่าลูกค้าก็ส่งไปที่ไหนอีกไม่ทราบนะครับ แต่ว่าถ้าเขาส่งไปที่ร้านใน Lazada แค่ร้านเดียวแสดงว่า ร้านใน Lazada นั่นแหละเป็นคนทำนะฮะ นี่นะครับ3จุดนี้ ก็เดี๋ยวผมจะเอาจุดจ้ำออกนะฮะเอาจุดจ้ำ110ออกให้เหลือแต่220นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับมันจะเป็นที่จุดนี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผม บัดกรีจุดจ้ำออกแล้วนะครับจุดที่ โดนวางยามา นี่นะครับมันจะต้อง อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจ้ำ จุด220โวลต์อย่างเดียวนะครับจุด110จะต้องไม่จ้ำนะครับ บัดกรีจุดจ้ำออกแล้วก็เอา capacitor ใส่กลับเข้าไปนะฮะเดี๋ยวจะมา test กันอีกทีนึงว่า จะใช้ได้หรือเปล่าจะ run ได้หรือเปล่าจะผลิตไฟได้หรือเปล่านะครับลองดู ตอนนี้ผมจ่ายไฟ DC เข้ามาที่กริดไท42โวลต์นะครับผมเอาสายมาหนีบตรงนี้ก่อนเพราะว่าฟิวมันไม่มีนะฮะ ฟิวมันขาดนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ AC เข้ามา DC 42 limit กระแสไว้3แอมป์นะครับแล้วก็ AC ปลั๊กมันแลดูหลวมๆยังไงไม่รู้นะฮะเดี๋ยวลองขยับหน่อย นะครับก็ ทดสอบ run กันนะครับถ้ากริดไท run ได้ปกติจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ไม่ต่ำกว่า100วัตต์นะครับ ไม่มั่นใจว่าจะโดนวางยาจุดอื่นอีกหรือเปล่านะฮะโอเคตอนนี้เริ่ม run แล้ว เริ่มมีการผลิตไฟออกมาแล้วนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่า100วัตต์นะครับถึงจะถือว่าปกติ นี่นะครับ111วัตต์นะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ กี้มันดึงจนตัดไป 108 วัตต์นะครับ110 วัตต์ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้กริดไทรันได้ปกติแล้วนะฮะ จริงๆแล้วเสีย แค่ MOSFET ทางฝั่ง converter 1ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโดนวางยามานะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะฮะ เพราะว่า มันยังไม่ได้ใส่ zinc นะครับ ทีนี้ ที่ไหนวางยามาเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ลูกค้าน่าจะรู้ดีว่าลูกค้าส่งไปที่ไหนบ้างหรือว่าใครเป็นคนทำตรงนี้ถ้าลูกค้าไม่ได้เป็นคนทำนะครับลูกค้าส่งไปที่ไหนแสดงว่าที่นั่นแหละเป็นคนทำนะฮะ ก็คือผมก็ต้องขอประนามนะครับ คนทำคนที่วางยามาเนี่ยนะฮะว่า ท่านไม่มีจรรยาบรรณ ในงานที่ทำนะครับไม่มีความซื่อสัตย์ในอาชีพนะฮะ ถึงแม้ว่าลูกค้าก็ส่งไปแล้วเขาไม่ซ่อมเนี่ยเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่า ราคาซ่อมถ้ามันแพงเกินไปเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ซ่อมนะครับ เมื่อเขาไม่ซ่อมนะฮะ ท่านก็ไม่ควรที่จะวางยานะครับไม่ควรที่จะทำแบบนี้ เป็นอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับ เขาไม่ซ่อมท่านอาจจะคิดค่าตรวจเช็คค่าอะไรไปอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับสามารถคิดได้แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาวางยาเครื่องลูกค้าแบบนี้ นะครับ ท่านไม่มีความซื่อสัตย์เลยไม่มี จรรยาบรรณในอาชีพนะฮะ ก็ ลูกค้าก็ลองดูนะครับ จะไปต่อว่า ร้านก็ได้แต่ ผมก็ไม่รู้ว่า ร้านก็เป็นคนทำหรือเปล่าแต่ว่ามันต้องมีคนทำแน่นอนนะฮะ ต้องมีคนทำแน่นอนแต่ใครจะเป็นคนทำนั่นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้แต่ผมขอประนามคนที่ทำนะฮะ ใครคนทำนะครับผมขอประนาม นะฮะทำไม่ถูกต้องนะครับไม่มีจรรยาบรรณไม่มีความซื่อสัตย์นะครับ ก็โอเคตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถรันได้ปกติแล้ว นะครับสิ่งที่ผมจะต้อง แก้ไขอีกก็คือตัวเคสมันนี้นะฮะเดี๋ยวต้องถอดต้องรื้อหมดเลยนะพัดลมรื้อฟิวส์รื้อขั้วนะครับเอาอันนี้ไปทุบให้มันเข้ารูปเดิมนะฮะเพราะว่ามันดัดในนี้ไม่ได้นะครับต้องเอาไปทุบ ให้มันคืนรูปเดิมนะครับแล้วก็ตัวเคสตัวนี้มันที่มันงอนี้นะครับว่าเดี๋ยวมาประกอบแล้วก็มาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆกัน นะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเคสผมเอาไปดัดเข้ารูปหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับว่าจะรันได้ปกติหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะ limit กระแสของ power supply ไว้ที่ 14 แอมป์นะครับ 14 แอมป์นี่น่าจะอยู่ราวๆสัก 400 วัตต์นะฮะ 14 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์นะครับ ลองดูเลย ครับตอนนี้กริดไทอินเวอร์เตอร์เริ่ม run แล้วนะครับแต่ดูกำลังวัตต์ทาง AC กัน limit กระแสไว้ที่ 14 แอมป์นะครับ แต่กริดไทตัวนี้แกน converter มีเสียงดังจี๊ดๆหน่อยๆนะฮะ ครับแกน ดังจี๊ดหน่อยนึงนะแกนน่าจะหลวม นี่นะครับ400 วัตต์แล้วฮะ ที่กระแส 14 แอมป์นะครับ ในเพิ่ง 12 แอมป์นะครับ400 กว่า นี่นะครับ450 460นะครับ470 480โอเคนะครับ อยู่ที่490นะฮะ ก็ถือว่า ตอนนี้ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลดกระแสลงมา หน่อยนึงนะฮะ ลดกระแสลงมาที่ 5 แอมป์นะครับเพราะว่า เดี๋ยว power supply ผมมันจะมีปัญหาซะ โอเค ซิงค์ converter ก็ไม่ร้อนนะครับ เพิ่มกระแสขึ้นไปอีกสักนิดนึง โอเคนะครับก็ รันได้แล้วนะครับปกติแล้ว แกนมันดังหน่อยนึงนะแกนมันหลวม นี่ฮะ จริงๆแกนมันชุบวานิชมานะครับผมไม่มั่นใจว่ามันหลวมได้ยังไงก็กาวตรงนี้มันหลุดนะ แต่ก็ไม่มีผลอะไรหรอกแต่ว่ามันจะดังรำคาญนั่นแหละนะครับ ก็ อย่างที่แจ้งนะครับ ก็คือ เสียแค่มอสเฟตเท่านั้นนะครับลูกค้าส่งไป ซ่อมกับร้านใน Lazada โดนวางยา นะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าร้านเขาวางยานะครับแต่ลูกค้าส่งไปซ่อม กับร้านค้าที่อยู่ใน Lazada นะครับแล้วก็ รับเครื่องกลับมาก็ส่งกลับมาที่ผมเลยนะฮะคือรับเครื่องมาจากร้านค้าที่ Lazada นะครับ ร้านค้าก็ส่งกลับมานะฮะลูกค้าก็ ส่งมาที่ผมเลยโดยที่ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับก็คือกล่องมันมากล่องนี้แหละนะฮะ มาจาก Lazada เลยนะครับที่ก็ส่งกลับมา ลูกค้าก็ส่งกลับมาส่งมาให้ผมนะฮะพอมาถึงผมเนี่ยนะครับเราทำการตรวจซ่อม แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเครื่องมันโดนวางยามานะครับ เครื่องมันโดนวางยามาแต่ทีนี้ใครเป็นคนทำอันนี้ไม่ทราบลูกค้า ลอง ไปไล่บี้เอาลองดูว่าส่งไปที่ไหนยังไงนะครับ แต่ว่าคนทำก็จะยอมรับหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะฮะก็อาจจะไม่ยอมรับก็ได้นะครับ นะคนทำ คิดว่าเขาคงไม่ยอมรับหรอกถ้าเป็นผมถ้าสมมติถ้าเป็นผมแต่ผมไม่ทำนะแต่ว่าถ้าเป็นผมผมทำผมก็ไม่รับนะฮะถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่มีหลักฐานผมก็ไม่รับถ้าเป็นผมนะครับแต่ผมไม่ใช่คนนิสัยอย่างนี้นะครับผมมีจรรยาบรรณในอาชีพนะฮะมีความซื่อสัตย์ผมไม่วางยาเครื่องลูกค้านะครับส่งมาซ่อมไม่ได้ ไม่ซ่อม ก็กลับไปสู่สภาพเดิมไม่มีการวางยานะครับถ้าส่งมาที่ผมนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับในหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย นะครับลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ